พี่น้อง ดาบ ส ซะแม่นมีปัญหากับไผมื้อวาน เห็นออกมาโพสต์นะคะ แคปมาเลย แคปมาลงแบบบ่ปิดชื่อปิดหยังพร้อม
ค่ะ
บอกว่ามีปัญหาอยากขอมาเคลียร์กับบุคคลนี้ เพราะบุคคลนี้วิจารณ์ประถมบันเทิงศิลป์ยาวซะเหลือเกิน
ค่ะ ก็คือล่าสุดหว่าง 20 ชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือพ่อดาบ ส เนาะ พ่อดาบ ส ประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจ
ค่ะ
เพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้องคะ มีปัญหากับครูนกเอี้ยง
โอ้ ครูนกเอี้ยงคือไผ
ครูนกเอี้ยงเป็นใคร มาเคลียร์กับดาบ ส ด่วนเลย บ่ให้แล้วเด้อ ก็คือบ่ให้แบบ อยากมาถามครูนกเอี้ยงแบบตรงว่าลูกผู้ชายเลยว่า อยากกินหยัง <laughs> ในการวิจารณ์คือ ยาวแฮง
ตอนแรกเราตกใจนะ
ค่ะ
ตกใจอยู่อ่านนะ แต่ว่า
ผู้ใดครูนกเอี้ยง
อยากกินหยัง ก็เลยไปอ่าน ตอนแรกบ่ทันอ่านนั่นโพสต์ของเพิ่น
ค่ะ
โพสต์ของครูนกเอียง บัดนี้มันสิมาอ่านพี่น้องฟัง ยาว
ก็คือเพิ่นได้เหมือนกับวิจารณ์
เป็นแบบ
แสดงไอ้ความรู้สึกข้างในใจ
ไปเบิ่งหมอลำที่เพิ่นออกมาวิจารณ์เพิ่น
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิอ่านให้ฟังก็คือเฮาได้มีโอกาสไปเบิ่งคลิปของเพิ่น หลังจากที่ดาบ ส นะคะ พอดาบ ส ได้โพสต์แล้วเพิ่นก็ได้มาบอกว่าทุกอย่างนะคะ วิจารณ์ออกมาจากใจอีหลี แต่ว่าเรียบเรียงออกมาเป็นคำที่มันสวยหรู เพราะว่ามันออกโลกออนไลน์ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็วิจารณ์แบบเพิ่นฟังอยู่หั่น แล้วเพิ่นก็วิจารณ์อยู่หั่น เพิ่นพิมพ์อยู่หั่นเลย
แล้วก็บอกว่าหยังก็ถ้าสิเมือบ้านมันก็
คันปล่อยไว้มันสิ เขาเอิ้นว่ามันสิเจือจางความรู้สึกขนาดนั้น
ค่ะ
บ่ซั้นบ่วิจารณ์ได้หลายปานนี้ ค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเพิ่นวิจารณ์มาจั่งใดแน่นี่ค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
นี่ครูนกเอี้ยงวิทยากรขบวนการ สมชื่อหมอลำหมายเลขที่ 1 เพิ่นว่า
ค่ะ
ปฐมแปลว่าหนึ่ง เริ่มต้น แนวหน้า ดอกบัว หนึ่ง เครื่องเสียงคือฉ่ำแฮง ดังกระหึ่ม
เออ
สองก็คือเวทีงาม เวทีสวย เพิ่นว่าเวทีสวยแบบวิจิตร ละเมียดละเอียดอลัง
เออ
สาม ไฟสวยสะอาดสบายตา
สบายตา
สี่ ชุดสวยหรู เพิ่นว่าดูแพง ฉลาดปกปิดและเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดเครื่องงาม เครื่องเพชร เครื่องหยัง
หลายๆ อย่าง
ห้าก็คือเพิ่นมักปรากฏการณ์เซอร์ไพรส์ของไอ้บอยเบิกบาน
โอ้
ก็คือเป็นปรากฏการณ์เปิดตัวเนาะเปิดตัวของ
เพราะว่าบอยเบิกบานเพิ่งเข้ามาอยู่ในปฐมบันเทิงศิลป์
ใช่ หก ชอบการใส่ใจในรายละเอียดแดนซ์ประตูกลาง ส่วนใหญ่ไฟไม่ถึง แต่ถ้าถึงก็ไอ้มั่วๆ ขมุกขมุ่นมั่วๆ
ค่ะ
นะคะ จากจุดนำสายตาแทนที่จะเด่นกลายเป็นจม แต่วงนี้แตกต่าง แม้อยู่ลึกสุด แต่ไฟขาวเฮ็ดให้เฮาเห็นคน เฮ็ดให้คนอยู่นั่นน่ะเด่น
ค่ะ
ที่อยู่กลางแต่ไกลได้เด่นชัด หุ่นเอย ชุดเอย อินเนอร์เอย ถือว่าเลิศเพิ่นว่าพี่น้องคะ
เลิศ
แล้วก็เจ็ด เรื่องแบบ ลูกเล่น
ค่ะ
ในเสียงในไอ้วงปฐม ลูกเล่นบ่ว่าสิเป็นการเคลื่อนที่สายสลิง แบบคือจั่งเหาะขึ้นเทิงฟ้านะเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
เออ นี่ก็คือเลิศ
โชว์เพิ่นอลังการ แม่น เอาง่ายๆ ซะ
ก็คือเพอร์เฟกต์แฮงพี่น้องคะ และก็ถือว่าคุ้มแฮง เพิ่นบอกว่า และก็แปด เป็นทีมตลก ก็คือเป็นทีมเล่นดี
ตลกเล่นเป็นทีม แล้วก็บทดีค่ะบทตลกออกมาดี
ใช่
จัดออกมาได้ดี
เก้า กรี๊ดกรี๊ดโชว์เมดเล่ ศิริพร ทำถึงดึงอดีต ทั้งภาพจำและความรู้สึก ดอกไม้เอย ผีเสื้อเอย สมัยนั้นต้องยกให้พิณแคนแดนอีสาน
มีฮอดเมดเล่
เป็นจั่งใดพี่น้องคะ
ก่อนสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ปีนี้ปฐมเพิ่นเอาคักเอาแน่อีหลี
แม่น
ค่ะ เพิ่นมาแฮงอีหลี ถึงว่า เคยมีคนว่าที่ว่าช่วงพี่บิวจิตแยกออกไปเป็นแบบ ค่ะ ปฐม อันเป็นรับงานเดี่ยวอะ ไผสิมาเบิ่ง ไผสิมาเบิ่งปฐม
ก็คือมีข่าวดราม่าโจมตีช่วงนั้น
บ่มีบิว ไผสิมาเบิ่ง บิวก็คือที่หนึ่งแล้วในวงปฐม บ่เด้อค่ะ ออกบ่ออกก็ดีคือเก่า
แม่น ยังมีอีกหลายคนเนาะ นี่แหละ
แม่น
อาจจะมีแบบ FC บางอันแบบบางส่วนบางหนึ่งบางตอนที่เพิ่นยังแบบ ค่ะ เออ นี่แหละ พี่บิวต้องอย่างนี้แบบ
แต่เพิ่นก็ไปรับเชิญบ่อยอยู่ เพราะว่า
แม่น
อันคนจ้างอะพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้บิว เพิ่นก็จ่ายเงินเพิ่ม เพิ่นก็เต็มใจเด้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าแบบ เพิ่นบ่ได้บ่นบ่ได้จ่ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคือมาเปิดคอมเมนต์ดีกว่า คอมเมนต์แฟนคลับพูดถึงยังไงสำหรับที่ครูนกเอี้ยงเพิ่นวิจารณ์ แล้วก็ดาบ ส ได้มาแคปโพสต์แล้วก็ลง
เอามาโพสต์
แม่น
ว่ามีปัญหาแฮง
คอมเมนต์ที่หนึ่งแฟนคลับบอกว่า ให้ปฐมจริงๆ แดนซ์ออกมาบ่ต้องติดขนนก ก็คือเต็มเวทีแล้ว หมอลำหมายเลขหนึ่ง ก็คือ
แดนเซอร์หลาย เอาง่ายๆ ซะ จักร้อยชีวิต
ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดูได้จากเจ้าภาพเข้ารัวๆ เลยครับพ่อ FC ปฐมค่ะ เหมาะสมครับ จังหวะหมอลำกับจังหวะรถแห่บ่คือกัน หมอลำวงใหญ่สิเน้นแกะเพลงให้ตรง แล้วก็ไอ้กับต้นฉบับ ทุกต้นฉบับเต็มๆ จังหวะเนิบๆ ฟ้อนโยกๆ เพิ่นว่า แล้วก็ถ้าจังหวะรถแห่นั้นก็สิปรับแบบให้มันขึ้นจังหวะแบบในการเด้าหยังไปอีกอะ อันนี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าถึง
ก็เว้าถึงการร้องการรำเครื่องเสียงของเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง
แม่น
ของวงปฐม
คือเฮ็ดได้ดีแฮง ส่วนมากก็คือ จุดเด่นก็คือตลกทันต่อเหตุการณ์
แฮงได้พี่บอยเบิกบานเข้าไปเนาะ แฮงตลกนี่ โอ้ย 100 เปอร์เซ็นต์เลย วงปฐมเนี่ย ดีอีหลี เครื่อง
คอมเมนต์แฟนคลับก็คือ
แสงสีเสียง ให้กำลังใจดี แม่นค่ะ
แฮง ปฐมที่หนึ่งเลยค่ะ เพิ่นว่า โอ้โห
เว้าอยู่จั่งซี้บ่ฮู้ดอก ต้องไปเบิ่งเอง
แม่น ประถมปีนี้ถือว่ามีจุด มีข้อบกพร่องน้อยมากๆ เลย เท่าที่ดูมา แฟนคลับคนนี้เพิ่นพูดค่ะ พี่น้องคะ โอ้โห
แต่ว่าพ่อดาเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าแบบวงเพิ่นน่ะก็บ่ได้แบบดีขนาดนั้น แต่เพิ่นก็ว่ามันก็มีอยู่แหละว่าจุดทุกวงค่ะ บ่แม่นแต่ประถม
มันก็ต้องมี ไม่ใช่แบบจะมาเพียบพร้อมสิ
ค่ะ ดี มันต้องมีข้อบกพร่องแหน่จักหน่อยนะคะ ในการเฮ็ดงานทำงานค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้หมอลำทุกวง แล้วก็นี่แหละประถมเลิศอีหลีปีนี้ ไปเบิ่งเอง ผู้ใดอยู่บ้านใดใกล้ๆ ไปหาเบิ่งตารางงานเอา
เรื่องไฟ เรื่องเครื่องเสียง ค่ะ ก็คือปังอลังการเนาะ นี่ไปเห็นคอมเมนต์ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า เห็นด้วยเรื่องซีนไฟครับ ต้องพิจารณาแบบรายละเอียดเพื่อส่งฉากเวทีแดนเซอร์ และส่งชุดโชว์ให้โดดเด่น ขึ้นช่วงไหนคือเพลงไหนก็คือ ที่สำคัญก็คือดี
ค่ะ
ดีในการโชว์ในการแสดงต่างๆ นะคะ สุดยอดที่หนึ่งตลอดกาลคือ FC นี่แหละ หลายคนก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกัน
แต่เพิ่นอยู่มาจัก 10 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
หลายปี แต่สมัยเฮาทันเกิด แต่สมัยพู้น สมัยพ่อสมัยแม่เฮา สืบทอดมาจนฮอดซุมื้อนี้ ความอลังการ บทบาทต่างๆ ก็พัฒนาขึ้นตามยุคตามสมัยไปเรื่อยๆ ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็มาเหมือนกับพูดถึงเรื่องราวของ
เรื่องราว
พ่อดาบ ส มี
เพราะว่าตอนแรกก็ตกใจมีปัญหา เอ้า ไผสิบ่ตกใจ เอาเปิดมา
เปิดห้าว่า เปิดมา
เปิดมา
เปิดมาว่ามีปัญหากับครูนกเอี้ยง นี่ไผสิบ่ตกใจ พอมาอ่านบรรทัดสุดท้ายคืออยากกินหยังก็คือนี่แหละค่ะ มันก็ขอบคุณเนาะที่ว่า
ขอบคุณค่ะ
มาวิจารณ์ให้ได้รู้ว่าเนี่ยวงมีข้อบกพร่องยังไง
วิจารณ์ในทางที่ดี เอาง่ายๆ ซะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า ในคลิปที่ครูนกเอี้ยงมาเว้านะคะ เพิ่นก็บอกว่าฮู้อยู่ว่ามีข้อบกพร่อง แต่บ่เอาออกมาบอก เพราะว่าเพิ่นเป็นคนภายนอก เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเบื้องหลังผู้บริหารเป็นจั่งใด เพิ่นก็บอกกลางๆ นะคะ ที่เพิ่นออกมาเว้านะคะ ก็ดีถือว่าดีค่ะ
ค่ะ ดีมากๆ เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวบอกพี่น้อง บอกสู่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้พี่น้องคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ